วันนี้จะมาทำต้มยำไก่บ้านเนี่ย ซื้อไก่บ้านมา วัตถุดิบเราก็มีไก่บ้าน เครื่องต้มก็จะมี รากผักชีข่าตะไคร้หอมใบมะกรูดแล้วก็ใส่มะขามน้ำมะขาม แล้วก็จะมี อันนี้ใช้เกลือเม็ดอันนี้ชูรสน้ำปลาแล้วก็ อันนี้คือ พอต้มเสร็จแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชี ใบยาวผักชีใบเลื่อยแล้วก็พริกคั่วพริกเม็ดใหญ่คั่วแล้วก็ใส่พริกสดด้วย มะนาวคืออันนี้คือกลมกล่อมมะขามนะแล้วก็มะนาวเนี่ยคือความเปรี้ยวความหอมเนี่ย ตอนนี้จะมาสับไก่
ไก่นี่เป็นไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
พอไปต่างจังหวัดมาได้ไก่บ้านมา
โอ้ ไก่บ้านนี้เนื้อเหนียวไหม
เหนียวจะเคี่ยวหน่อยเคี่ยวน้ำหน่อย ก็เดี๋ยวเอาไก่ลงหม้อ
ต้มยำ
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน ซึ่งเป็นไก่บ้านจริงๆเลยนะครับ
เขาไปซื้อมาไปต่างจังหวัดมาไปบ้านก็เลยซื้อมา
สับชิ้นอย่างสวยเลย
หม้อจะเล็กไปมั้ง อันนี้เครื่องใน
โอ้โห เนี่ยผมชอบเลยนะตัวนี้
ใส่เกลือใช้เกลือเม็ด
ใช้เกลือเม็ด แล้วก็ใส่เครื่อง สมุนไพร
ใส่ข่าตะไคร้
ข่า ตะไคร้ ตะไคร้ ใบมะกรูดหอมแดง
มะขาม
มะขามเปียก
เปียกให้เป็นฝัก แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราจะใส่น้ำมะนาวเอาความหอมอันนี้คือกลมกล่อม
อืม อืมฮึ
เคี่ยวไว้30 นาทีเดี๋ยวมาดูใหม่
โอเค30 นาทีนะครับ
เพราะว่าไก่เหนียวต้องเคี่ยวหน่อย
นี่เป็นไก่บ้านซึ่งจะเหนียวหน่อยนะฮะต้องเคี่ยวนานหน่อย
ตอนนี้เคี่ยวไก่30 นาทีแล้วเนี่ยไก่เปื่อยแล้วไก่ใช้ได้แล้วเปื่อยแล้ว ก็จะมาใส่ ชูรส แล้วก็ น้ำมะนาว ก็น้ำปลา เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชิมกันนะ ได้ที่แล้วก็ จะเปรี้ยวเปรี้ยวน้ำแล้วเค็มตาม ใส่พริกสดลงไป อันนี้พริกเผาพริกขั่ว
น่ากินมาก กับข้าวก็ดีครับกับแก้มก็ดีเลยเนี่ยอย่างนี้
ใช่ก็ ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีแล้วผักชีใบยาวใบเลื่อยอ่ะ
อยากแซ่บซีดอยากก็เลยโดนใจ ลองน้ำพริกที่ใครๆต้องยอมให้ น้ำพริกบองปลาร้าสุกใครพรีเมียมไปถึงใจกินกับยายเชือนรับรองไม่ผิดหวังเปิดกระปุกหอมลอยมาแต่ไกล กลิ่นปลาร้าสุกที่เคี่ยวจนเข้าใจ บองเข้มข้นเนื้อแน่นทุกคำไว้ กินกับข้าวร้อนร้อนแซ่บจนต้องร้องไห้ กินกับยายเชือนแซ่บเรื่องรอง รสชาติที่ทำให้ใจต้องพอ เห็นนัวหวานเข้มครบในทุกห้องหมอ อย่าอร่อยแค่เปิดกระปุกยายเชือน ผักลวกจิ้มกันแบบฟินๆราดข้าวหรือคลุกเสมอให้ฉันได้ลิ้นทุกคำคือความรักจากยายผู้รังสรรค์สิ้น กินกับยายเชือนที่สุดของทุกมื้อกินเปิดกระปุกหอมลอยมาแต่ไกล กลิ่นปลาร้าสุกที่เคี้ยวจนเข้าใจ บองเข้มข้นเนื้อแน่นทุกคำไว้ กินกับข้าวร้อนร้อนแซ่บจนต้องร้องไห้ กินกับยายเชือนแซ่บลืมโลก รสชาติที่ทำให้ใจต้องบอก เผ็ดนัวหวานเค็มครบในทุกห้องหม้อ อยากอร่อยแค่เปิดกระปุกยายเชือนใครลองก็ต้องรักใครฉันก็ต้องติด น้ำพริกที่ทุกคำคัดสรรในชีวิต ยายเชือนใส่ใจในทุกวิธีคิด แซ่บแบบนี้ไม่มีใครมาเทียบ ต้องเข้มข้นปลาร้าสุกพรีเมียมแท้ยายฉันทำด้วยใจไม่มีคำว่าแค่กินกับอะไรก็อร่อยสักทุกแม่